สามพันธมิตร ทีเอ็มบีธนชาต พรูเดนเชียลประเทศไทย BDMS ผนึกความร่วมมือเปิดตัวประกันกองกลางสำหรับครอบครัวทุกรูปแบบครั้งแรก ที่แชร์วงเงินประกันสุขภาพได้ครบจบในกรมธรรม์เดียว สามพันธมิตร ทีเอ็มบีธนชาต พรูเดนเชียลประเทศไทย BDMS ผนึกกำลังเปิดตัวประกันกองกลางสำหรับครอบครัวทุกรูปแบบครั้งแรกของผลิตภัณฑ์ประกันชีวิต และสุขภาพที่สามารถแชร์วงเงินค่ารักษาพยาบาล ได้ทั้งครอบครัว ไม่ว่าใครจะป่วย ก็สามารถเคลมจากวงเงินกองกลางได้ ตอบโจทย์ความต้องการให้กับลูกค้า ฉบับเดียวเหมาจบเหมาจ่าย ค่ารักษาพยาบาลตามจริง แชร์วงเงินค่ารักษาพยาบาลได้สูงสุดถึง 5 ท่าน ครอบคลุมทั้งผู้ป่วยในและผู้ป่วยนอก เพิ่มความอุ่นใจให้ลูกค้าสามารถใช้ชีวิตได้ตามแผนที่ต้องการ เพื่อสร้างรากฐานชีวิตทางการเงินที่ดีขึ้นค่ะ ทั้งนี้ลูกค้าที่ซื้อประกันกองกลางสำหรับครอบครัวนอกจากได้รับความคุ้มครองที่คุ้มค่าแบบเหมาจ่าย และได้รับการดูแลจากแพทย์ผู้ชำนาญการแล้ว ยังได้รับโปรโมชั่นสุดพิเศษอีก 3 ต่อเลยค่ะ
แล้วพี่อ่านกันไหมเริ่มที่พี่อ่านก่อนเลยสำหรับการมางานในวันนี้ความรู้สึกเป็นยังไงบ้าง
ครับ ก็มาเปิดตัวร่วมกันกับ จะเรียกว่าเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ก็ได้ ซึ่งถือว่าเป็นครั้งแรกเลยนะครับ ไม่ได้พูดเหมือนกับว่าเป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์นะ แต่ว่าตอนที่เราเห็นผลิตภัณฑ์แล้วเรารู้สึกว่าเราอินกับมัน เรา get กับมัน ก็คือเป็น ประกัน
กล่องกลาง
นะครับแบบกองกลางนะฮะ ก็คือมันเป็นประกันที่เขาคิดขึ้นมาเพื่อที่จะสามารถมีวงเงินเป็นอยู่ตรงกลาง แล้วทั้งครอบครัวใช้ร่วมกัน ไม่ต้องซื้อทีละคน ซื้อครั้งเดียวทั้งครอบครัวถือ1กรมธรรม์แล้วก็มาตัดยอดจากกองกลางใครป่วยใครเป็นอะไรก็ดึงยอดไป ซึ่งผมก็เฮ้ยมันจบมากเลยก็เราก็รู้สึกว่าชื่นชมที่ทาง TTB Prudential เขาคิดขึ้นมาได้ แล้วก็เขา X กับ BDMS ด้วย ก็รู้สึกว่า happy มาก เพราะว่าโดยส่วนตัวก็มีปัญหาเรื่องนี้อยู่ แล้วก็ <laughs> ในการจะตัดสินใจว่าฉันจะซื้อให้แม่วงเงินเท่าไหร่ดี ให้พ่อเท่าไหร่ดี ให้ตัวเองเท่าไหร่ดี ให้เมียเท่าไหร่ดี ให้พี่ให้ลูกแบบเนี้ยมันคิดกันไม่จบแค่คิดของตัวเองก็ปวดหัวแล้ว พอมันมีอันนี้มาปุ๊บพี่รู้สึกว่ามันตัดความปวดหัวของ ครอบครัวใหญ่ไง
อืม
6 หรือ 8 หรือ 10 จบที่ 1 กรมธรรม์ได้เลยอย่างเงี้ยฮะก็ดีวงเงินสูงสุดอยู่ที่ประมาณ 5 ล้าน
เรียกว่าได้ตอบโจทย์กับครอบครัวใหญ่ของพี่อ่านเลยด้วย
ครับ พี่ว่าตอบโจทย์และเชื่อว่าน่าจะตอบโจทย์คนไทยอย่างมากเลย แล้วมันไม่ใช่แค่ครอบครัวแบบที่พ่อแม่พี่น้อง แต่มันครอบครัวที่เราเลือกไม่ใช่แค่ครอบครัวทางสายเลือดด้วย
อ่ามาที่ต้นบ้าง
ครับ
ส่งต่อให้แล้วอย่างสวยงามผายมือ
<laughs> ครับ
ของเราแบบเราคิดว่าแบบประกันนี้ครอบคลุมในส่วนของเรายังไงบ้าง
ต้นว่ามันดีมากครับอย่างที่พี่อั๋นบอกคือมันส่งต่อมาที่คนที่ไม่ได้เป็นครอบครัวกันทางสายเลือดด้วย อย่างเช่น วันนี้เรามาเป็นตัวแทนคนที่ อยู่ใน LGBT community วันนี้เรากับแฟนเราก็คบกันมาพักหนึ่งแล้วเราก็รู้สึกว่าโอเคในเรื่องของ กฎหมายหรืออะไรเราอาจจะยังได้ไม่เต็มที่อะไรเงี้ยแต่ว่าเรารู้สึกว่าสิ่งเนี้ยครับประกันกองกลางเนี่ยมันเป็นเหมือนตัวที่ทำให้ ความรักกันที่เราแชร์ความรักแชร์ความห่วงใยกันมันดูเป็นรูปเป็นร่างมากขึ้นอะไรเงี้ยครับ
อืม
เรียกว่าเป็นเรื่องใหม่เลยใช่ไหมคะ เรื่องใหม่สำหรับของประเทศไทยเรา
ใช่ก็ไม่เคยเห็นใครทำเลยนะ
ใช่ใหม่มาก เออใหม่มาก
นี่คือครั้งแรกเลยพี่ว่าครั้งแรก
ก็เลยรู้สึกว่าแบบ ใช่ใช่เราก็เฮ้ยไอเดียดีมากๆอะไรเงี้ยครับ
ฟังจบแล้วรู้สึกทุกอย่างง่ายไปหมด
อืม
มันจะคิดได้ง่ายมาก
ผมว่าคือมันเป็นครั้งแรกของการให้ความหมายใหม่ของคำว่าครอบครัว
อืม
กับเรื่องของกรมธรรม์ด้วยนะแล้วก็เป็นครั้งแรกด้วยที่เขาทำเป็นกองกลางผมว่ามันเป็นครั้งแรกของหลายๆอย่างก็เลยรู้สึกว่าแบบเฮ้ยเจ๋งอ่ะ
ไม่ใช่แค่นั้น
อ๋อ
ครับ
อ่าใน
แล้วประกันมันมีความสำคัญกับการใช้ชีวิตของเราด้วยอย่างเงี้ยค่ะเนี่ย
คือ พี่อั๋นคิดว่ามีคนจำนวนเยอะมากนะครับในปัจจุบันที่ จ่ายกรมธรรม์แล้วอาจจะครอบคลุมแค่บางคนของสมาชิกในครอบครัว อาจจะจ่ายไม่ไหวหรือครอบคลุมไม่ไหวแล้วก็บางครั้งเราอยู่ในภาวะที่มีความเสี่ยงในการที่เราต้องเห็นคนที่เรารักหรือครอบครัวของเรา เห็นว่ามันมีความสามารถในการรักษาอยู่ตรงหน้าแต่เราไม่สามารถเข้าถึงการรักษานั้นได้เพราะว่าเรามีเงินไม่พอหรืองบไม่พอแล้วมันเห็นอยู่ตรงหน้าแต่มันเข้าไม่ถึงอ่ะพี่ว่ามันแก้ปัญหานี้ได้ครบจบเลยแล้วก็ มันไม่ต้องมานั่งเถียงกันนะว่ามันเป็นหน้าที่ใครหรือว่าใครควรได้รับสิทธิ์ในการดูแลตรงไหนมันเป็นการแชร์วิ่งซึ่งเป็นความหมายของครอบครัวอย่างแท้จริง
งั้นได้ฝากเกี่ยวกับประกันครั้งนี้ค่ะที่เป็นแบบว่านิมิตหมายใหม่ของสังคมไทยนิดนึงค่ะ ของ
ก็คือเราเจอกันเราเจอหน้ากันปุ๊บอะเราเห็นรายละเอียดแล้วเรานั่งอยู่ปุ๊บเราก็รู้สึกแค่ว่า
ดี
นี่
ซื้อ
จังเลย
คือเรื่องจริงเราพูดแค่ว่า ไหนรายละเอียดอยู่ตรงไหนอยากซื้อเลยนี่พูดจริงๆนะไม่ได้เวอร์เลยเพราะเรารู้สึกว่ามันตอบโจทย์มากๆเลยกับตัวพี่อั๋นด้วยของความเป็น sandwich generation คือพี่อั๋นดูทั้งพี่น้องพ่อแม่ดูทั้งครอบครัวตัวเองในเลเวลของเราดูทั้งลูก พี่อั๋นว่ามันและเนี่ยมันคือครอบครัวแบบ ทั้งหมดแล้วมันโอบกอดคนเหล่านี้ไว้ได้ทั้งหมดในหนึ่งกรมธรรม์
กับต้น
ดีมากครับมันตอบโจทย์สุดๆเลยแล้วก็อย่างที่ ทุกคนทราบเนาะมันเป็นประกันกองกลางที่บอกคือคนในครอบครัวไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ลูกหรือต่อให้ไม่ได้เป็นคนในสายเลือดอย่างแฟนเราอะไรอย่างเงี้ยหรือคู่รัก LGBT ทั้งหลายแหล่คือเรารู้สึกว่าอันเนี้ยมัน ควบมันแบบคุ้มครองเราจริงๆอะไรเงี้ยครับก็สมมติว่ามีปัญหาสุขภาพอะไรเกิดขึ้นมาเราก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยอย่างน้อย แฟนเราก็มีคนดูแลเราช่วยเราแชร์กันจริงๆนี่มันคือมันแชร์แล้วมันเห็นเป็นรูปธรรมจริงๆอะไรเงี้ยครับ
อ่ะออฟล่ะคะมีอะไรฝากบ้างไหมคะ
ก็อย่างที่บอกไปอะทุกอย่างมันจะง่าย คือส่วนตัวเป็นคนไม่ค่อยป่วย
อ่า
เออแต่ว่าถ้าสมมุติว่ามีตัวนี้มาก็อย่างน้อยก็ไป support คนที่เรารักได้ทำครอบครัว ครับ